สวัสดีค่ะ ครูแป้งเข้าสวนค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเข้าสวนกันบ้างนะคะ วันนี้พามาชมสวนบอนสีนะคะ ของที่ของที่บ้านนะคะ ก็คือที่บ้านของคุณครูเนี่ยจะมีสวนเกษตรนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ทำสวนเกษตรนะคะ แล้วก็คุณแม่คุณแม่ของคุณครูเนี่ย ก็ชอบบอนสีค่ะ ก็เลยทำสวนบอนสีด้วยนะคะ เป็นโรงเรือนนะคะ ฝั่งนู้นโรงเรือนหนึ่งนะคะ อันนี้อีกหนึ่งโรงเรือนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมสวนบอนสีนะคะ ของของที่สวนของคุณครูนะคะ มาดูความสวยงามกันเลยค่ะ บอนสีเขาก็จะมีเสน่ห์เนาะ มีจุดเด่นก็คือเป็นลักษณะสีใบที่สวยงามนะคะ มีลวดลายหลากหลายลวดลายเลยนะคะ หลากหลายลวดลายเลยนะคะ <laughs> ต้องพูดให้ชัด ต้องพูดให้ถูกต้องนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ ลักษณะจะเก่าๆหน่อย แต่ก็สวยแบบโบราณนะคะ เรียกว่าหงเหินนะคะ ต้นนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้บอนสีก็จะต้องมีสะสมเอาไว้ที่บ้านแน่นอนนะคะสำหรับสายพันธุ์หงเหินนะคะ แล้วก็อันใบลายๆข้างในนู้นนะคะ ก็คือฮกหลง อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่หลายๆบ้าน มีเอาไว้แน่นอนสำหรับใครที่ ชอบบอนสีนะคะ จะต้องมีฮกหลง มีหงเหินเนี่ยแหละค่ะ ส่วนใบสีขาวนี่ค่ะ ลีลียาวๆแบบนี้ก็คือกวนอิมนะคะ ส่วนใบแบบนี้ค่ะ ลักษณะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าสหัสเดชะนะคะ ใบเขาจะไม่เหมือนกันแต่สีเขาเหมือนกันเลยนะคะ สีเขาเหมือนกันเลยขอบสีเขียวนะคะ เหมือนกันค่ะ ขอบเขียวตรงกลางก็เป็นสีขาวนะคะ อันนี้คือ สีเหมือนกันแต่ชื่อคนละชื่อลักษณะใบก็ต่างกันนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สีสวยค่ะ อันนี้ได้มาในนามของลูกไม้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกไม้เขาเอาสายพันธุ์ไหนผสมกันบ้างเนาะ เขาก็จะออกมาเป็น เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลูกไม้ ลูกไม้ก็คือเป็นการผสมเกสรระหว่างสายพันธุ์หนึ่งกับอีกหนึ่งสายพันธุ์เอามาผสมเกสรกันนะคะ เราก็ได้เมล็ดออกมาก็เอามาเพาะเมล็ดนะคะ ก็กลายเป็นลูกไม้ค่ะ ตัวนี้ก็ได้มาในนามของลูกไม้เช่นกันนะคะ สีก็จะเป็นสีแดงสด สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบสีแดงแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ลูกไม้เช่นกันค่ะ ไม่มีชื่อนะคะ ได้มาในนามของลูกไม้ค่ะ ส่วนใบนี้ค่ะ สีหวานๆแบบนี้คือจันฉายนะคะ จันฉาย ก็จะสวยๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ จันฉาย นี่อันนี้มีชื่อนะ สวยด้วยนะคะ คือบอนสีก็ ทุกคุณครูคิดว่าทุกสายพันธุ์สวยทั้งหมดนะคะ เขาก็จะมีลักษณะ ความสวยความโดดเด่นที่แตกต่างกัน แล้วแต่คนจะชอบสายพันธุ์ไหนนะคะ ตรงนี้จะเยอะค่ะ เยอะมากๆ บางสายพันธุ์ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะให้ดูไปในในภาพรวมนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้คือร่อนทองนะคะ ตัวนี้ร่อนทองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนางไหมนะ ช่วงหนึ่งที่นางไหมน่าจะปีที่แล้วนะคะ นางไหมกับ ชายชนที่ราคาจะสูงมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้สูงเท่าช่วงเมื่อก่อนแล้วนะคะ สามารถหาซื้อมา มาปลูกได้นะคะ อันนี้จะเป็นมุมที่ ดูแล้วรู้สึกสบายตานะคะ สวยมาก แล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ อันนี้นางเมยนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ คือของคุณครูจะมีช่องนะคะ ก็คือ ช่องสวนเกษตรปอทรัพย์เจริญหนองบุญมากบ้านเองนะคะ น่าจะเป็นช่องที่คุณครูทำขึ้นนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอพืชผลทางการเกษตร ไม้ที่เราปลูกอยู่ในสวนเรานะคะ ให้ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ได้ได้ได้มาชมความงามได้มารับความรู้นะคะ ของสวนคุณครูก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับบอนสี แล้วก็เทคนิควิธีที่ทำให้บอนสีใบใหญ่แบบนี้นะคะ ได้ได้ลงเทคนิคเอาไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ชอบบอนสีนะคะ จากคือติดตามช่องของคุณครูแล้วนะคะ มาเจอบอนสีเราชอบบอนสีด้วยสามารถไปติดตามช่องสวนเกษตรปอทรัพย์เจริญหนองบุญมากบ้านเองก็ได้เช่นกันนะคะ อันนั้นก็จะมีบอนสีให้รับชมหลายๆสายพันธุ์ แล้วก็มีบอนประดับด้วยนะคะ รวมถึงบอกเทคนิควิธีการดูแลบอนสีที่ทำให้ต้น ให้ต้นแข็งแรงให้ใบใหญ่นะคะ มีเทคนิคนะคะ ท่านใดที่ชอบก็ตามไปชมในช่องนั้นได้เช่นกันนะคะ กด subscribe ติดตามช่องให้คุณครูด้วยนะคะ ฝากช่องสวนเกษตรปอทรัพย์เจริญหนองบุญมากบ้านเองด้วยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ใบเขาลักษณะคล้ายๆกับ กับฮกหลงนะคะ แต่ว่าสีจะเข้มกว่า เป็นเป็นลายที่สวยมากๆเลยค่ะ คือจำชื่อไม่ได้แต่ว่าแต่สวยค่ะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบ ลายไทยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะคะ สวยมากค่ะ ให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะมีไก่นะ ไก่ตัวงาม ช่วงนึงก็ราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ราคาก็ลดลงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นนี้เป็นอะไรนะ แก้วกัลยา แก้วกัลยานะคะ นี่สีก็จะหม่นๆครึ้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างบน เป็น ข้างบนเป็นสแลนเขียวนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ไก่ค่ะ ไก่อีกหนึ่งตัว ไก่สุพรรณค่ะ ไก่สุพรรณ ไก่สุพรรณก็สวยค่ะ ดูสิคะ เขากระจายสีเต็มใบเลยค่ะ สีกระจายเต็มใบเลย อืม นี่ก็ อ๋อ ลูกไม้นะคะ ก็ไม่มีชื่อเนาะ แต่เขาก็สวยค่ะ ก็เลยซื้อ ก็เลยสั่งมา อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะสั่ง สั่งมานะคะ แล้วก็เอามาเลี้ยง เอามาดูแลนะคะ ตัวนี้มาในนามของมงกุฎเพชรนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามงกุฎเพชรไทยหรือมงกุฎเพชรจีนนะคะ เขาก็จะมีทั้งไทยและจีน แต่เขาก็สวยอะค่ะ ก็เลยสั่งมานะคะ เอามาดูตัวนี้บ้าง อันนี้เป็นไก่เหมือนกันค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ กัดสีชมพูเต็มใบแบบนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบแบบสีสดๆนะคะ นี่ให้ชมลักษณะใบเขานะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็ไก่ ไก่ราชาวดีเหมือนกัน นี่เป็นกอเป็นแบบ ฟอร์มกอนะคะ ที่สวนของคุณครูมีจัดจำหน่ายด้วยนะคะ ท่านใดที่ชอบบอนสีแล้ว เราอยากได้ไปเลี้ยงไปดูแลนะคะ แต่อย่างในสวนเลยอ่ะ คนที่เข้ามาดูในสวนก็จะได้เดินดูหลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่ที่แม่ของคุณครูขายมาก็คือคนไหนที่เขาสนใจสายพันธุ์ไหนเขาก็จะจองเอาไว้ว่าถ้ามีหน่อเนี่ย ขอจองเอาไว้หน่อยนะ พอแม่ของคุณครูก็จะขุดหน่อนะคะ เอาไปเลี้ยงดู เอาไปดูแลเขาใส่ตู้เอาไว้ค่ะ จะมีตู้สำหรับเลี้ยงบอนสีนะคะ พอเขาแข็งแรง เขาเจริญเติบโตดีแล้ว เขาแข็ง เขาแข็งแรงแล้วนะคะ เขาติดแล้ว ก็ถึงจะให้ลูกค้ามารับไปนะคะ หน่อละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ หน่อละห้าสิบบาททั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาในสวน อาทิตย์หนึ่งก็หลายคนนะคะ อาจจะไม่ได้ขายได้ทุกวันนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งก็ ก็ได้เยอะอยู่นะ เพราะว่าเขาก็ ต้นไหนที่เขายังไม่มีเขาก็มาสั่งจองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะพาไปชมตู้อบบอนสีของคุณแม่ของคุณครูนะคะ ที่ทำตู้อบบอนสีเอาไว้นะคะ อันนี้คลิปนี้พามาชม พามาชมโรงเรือนบอนสีฝั่งนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของครูแป้งเข้าสวนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องสวนเกษตรปอทรัพย์เจริญหนองบุญมากบ้านเองนะคะ เสียงการพากย์การบรรยายก็เป็นเสียงของคุณครูเองนะคะ ฝากติดตามช่องนั้นด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับบอนสีไม้ประดับต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดถูกใจหรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของคุณครูและช่องสวนของคุณครูด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ รอชมคลิปต่อไปของครูแป้งเข้าสวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ